จากผลงานวิจัยที่ชนะรางวัลโนเบลได้ไขความลับของสาเหตุหลักสำคัญที่ทำให้คนเราแก่ชราลงสาเหตุสำคัญที่เรียกว่าเทโลเมียร์เทโลเมียร์คือส่วนที่หุ้มปลายสุดของโครโมโซมมีหน้าที่ปกป้อง DNA ของพวกเราเทโลเมียร์จะหดสั้นลงทุกครั้งที่เซลล์แบ่งตัวเพื่อสร้างเซลล์ใหม่และเมื่อเวลาผ่านไปมันจะหดสั้นลงจนทำให้เซลล์หยุดการแบ่งตัว การเปลี่ยนแปลงน,นี้เองที่ก่อให้เกิดความชราภาพของเซลล์แล้วเราจะต่อสู้กับกระบวนการนี้ได้อย่างไรสารสกัดจากแอสทรากัสช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเอนไซม์เทโลเมเรสช่วยซ่อมแซมและชะลอการหดสั้นลงของเทโลเมียทำให้เซลล์มีอายุที่ยืนยาวขึ้นทำงานประสานกับเรสเวอราทอลสารสกัดจากอางุ่นและวน์แดง ที่ช่วยกระตุ้นเซอร์ทูอินวันยีนยีนกู้ภัยที่มีส่วนสำคัญในการยับยั้งกลไกลที่ทำให้เซลล์ตายก่อนเวลาอันควรจึงเป็นที่มาของ r e s t o r o X สารสก,กัดเอกสิทธิ์สำหรับ THE ICON GROUP นวัตกรรมใหม่แห่งการชะลอวัยบู o ดี n น